สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะ คลิปนี้ตู่ก็จะมาพูดในเรื่องของ Soul Mission หรือว่าภารกิจในการที่เราลงมาเกิดบนโลกเพื่อทำมันนะคะ กับคำถามที่ว่าเราจะรู้ได้ยังไงว่าสิ่งเนี้ยคือภารกิจที่เราเกิดมาเพื่อทำมันจริงๆนะคะ ต้องบอกก่อนว่าต้องปูพื้นก่อนว่ามันมีคลิปหนึ่งที่ตู่เคยพูดไปแล้วในเรื่องเกี่ยวกับทุกคนเนี่ย มี Soul Mission กันทุกคนนะคะ ก็คือภารกิจทางจิตวิญญาณหรือว่าภารกิจในการที่เราลงมาอยู่บนโลกเพื่อทำนะคะ มันก็เหมือน Soul Mission มันก็เหมือนกับว่า คุณได้รับมอบหมายในการที่คุณจะลงมาเล่นเกมบนโลกเพื่ออะไร และทุกคนจะต้อง มีวัตถุประสงค์ในการเกิดมาว่าคุณจะเกิดมาเพื่อทำอะไร เป็นอะไรนะคะ ซึ่งมันไม่ใช่ว่าทุกคนจะมาลงมาเกิดเพื่อ เป็นครูสอนจิตวิญญาณ หรือว่า มาเป็นหมอเป็นอาจารย์เป็น ไม่ใช่ คือทุกคนจะมีบทบาทที่ต่างกันนะคะ ตามว่า เอ้ย บทไหนที่คุณอยากสวมล่ะ อยากทำอะไรล่ะ อย่างเงี้ยนะคะ ประมาณว่าก่อนลงเนี่ยเขาจะมีการ ถามก่อนว่าคุณจะลงไปทำอะไร คุณจะสร้างอะไร คุณจะไปเป็นอาชีพไหน ทำแพลนของคุณมาเรียบร้อยละ ก่อนลงมาเกิดนะคะ แต่บางทีพอลงมาปุ๊บ คุณเกิดความสับสน หลงทางบ้าง ไม่ได้ฟังเสียงตัวเอง ไม่ได้ฟังเสียงภายใน แล้วก็เดินไปตามทางที่จิตมนุษย์มันพาไป จิตมนุษย์มันก็พาไป ไปทางกิเลส ไปอะไรต่างๆนานาที่เป็นสิ่งยั่วยุทางโลกอย่างเงี้ยนะคะ ทำให้เราหลงทาง ทีนี้ เมื่อทุกคนมี Soul mission นะคะ ในการเกิดมา สิ่งที่ตู่เคยบอกไปก็คือ Soul mission ของแต่ละคนเนี่ย ไม่จำเป็นต้องมาเดินสายจิตวิญญาณ บางคนเขาแค่ทำอาชีพปกติของเขา นั่นก็คือ Soul mission ของเขา ก็คือภารกิจทางจิตวิญญาณของเขา เช่นบางคนเขาอาจจะแค่เป็นคนที่เป็นคนสวนที่ตัดแต่งกิ่งไม้ และเขามีความสุขกับสิ่งที่เขาทำ นั่นคือภารกิจนะคะ หรือว่าใครเป็นช่างเย็บผ้าที่ตัดแต่งผ้าต่างๆ เพื่อให้เข้ารูปเข้าทรง เพื่อให้คนอื่นเขาใส่เสื้อผ้าได้สวยๆ นั่นก็คือภารกิจของเขา บางคนเป็นหมอ เป็นพยาบาล เป็นครู เป็นอาจารย์ เนี่ยค่ะ มันคือฟันเฟืองที่หมุนโลกทั้งหมด เพราะฉะนั้น ภารกิจทางจิตวิญญาณไม่จำเป็นที่จะต้องมาเป็นเรื่องจิตวิญญาณ มันแล้วแต่ว่าคุณทำอะไรแล้วคุณพบความสุข ไม่ใช่แค่การได้รับเงินในแต่ละวัน แต่มันเติมเต็มความรู้สึกของคุณ นั่นคือคำถามที่ตู่จะถามกลับไปทุกครั้งว่า เวลามีคนมาถามตู่ว่าไม่รู้ว่าสิ่งที่ทำอยู่ มันคือวัตถุประสงค์ในการเกิดมาหรือว่า Soul mission ของตัวเองหรือเปล่า ตู่ก็ตั้งคำถามกลับไปว่า ตอนนี้คุณมีความสุขไหม นี่คือคำถามที่ตู่จะถามกลับไปทุกครั้งว่ามันรู้สึกเติมเต็มชีวิตคุณไหม หรือว่าคุณยังต้องการหาสิ่งอื่นมาเติมเต็มอีก ต้องการหาเส้นทางใหม่ รู้สึกตรงนี้มันไม่ใช่ รู้สึกว่าฉันจะต้องไปต่อ เมื่อมันมีความรู้สึกแบบเนี้ย แสดงว่าตรงเนี้ยมันยังไม่ใช่จุดสิ้นสุดของคุณ แล้วตู่จะบอกว่า Soul mission มันไม่ได้มีแค่อันเดียวมันไม่ได้บางทีมันไม่ได้มีแค่รายการเดียวมันมี list เป็นหลายรายการเลยก็ได้ว่าเฮ้ยหนึ่งคุณต้องเริ่มทำสิ่งนี้แล้วคุณก็เปลี่ยนไปทำสิ่งนี้แล้วคุณก็เปลี่ยนไปทำสิ่งนี้เพราะฉะนั้นเมื่อสิ่งนี้มันเคยใช่แล้วสุดท้ายมันไม่ใช่แล้วมันต้องเปลี่ยนแล้วมันจะถึงวาระที่คุณรู้สึกว่าเฮ้ยต้องหาที่เปลี่ยนแปลงแล้วต้องไปต่อแหละอย่างเงี้ยนะคะมันก็คือคุณกำลังจะไป soul mission ขั้นต่อไป คือการเติบโตขึ้นไปอีกระดับหนึ่งหรือว่าไปทำสิ่งอื่นที่มันแตกต่างจากสิ่งที่คุณทำอยู่และซึ่งสิ่งที่คุณทำอยู่อาจจะเป็นหนึ่งใน soul mission ของคุณคุณอาจจะไม่ถึงขั้นว่าต้องเปลี่ยนเลยแต่ว่า รักษาสิ่งนี้ไว้ทำสิ่งนี้อยู่แต่มีเวลาเพื่อไปสร้างสรรค์สิ่งอื่นทำสิ่งอื่นก็ได้เพราะว่าแต่ละคนเนี่ย บางที soul mission แต่ละคนหรือภารกิจของแต่ละคนเนี่ยไม่ได้มีรายการเดียวมันจะมีแบบ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10แล้วแต่ว่าคุณลงมาทำพันธสัญญา ว่าคุณต้องการทำอะไรบนโลกบ้างวัตถุประสงค์อะไรยิ่งช่วงหลังๆเนี่ย มันไม่ได้แค่มารับประสบการณ์แล้วมันจะต้องมาเพื่อทำอะไรบางอย่างมีวัตถุประสงค์อะไรบางอย่างเขาถึงอนุญาตให้ส่งลงมา ตอนเนี้ยมันจะมีเด็ก เกิดลงมาน้อยสังเกตนะคะมันอาจจะเป็นเรื่องทุกคนอาจจะคิดว่ามันก็เป็นเรื่องของการใช้ชีวิตของคนบนโลกมนุษย์ที่มันเปลี่ยนแปลงทำให้เด็กมันเกิดยากแบบนี้นะคะและส่วนหนึ่งคือเขาไม่สามารถที่จะปล่อยวิญญาณ จิตวิญญาณลงมาเล่นเกมบนโลกมนุษย์ได้แบบมั่วๆแล้วอะค่ะไม่ได้แค่มารับประสบการณ์แล้วหลงทางแล้วทุกคนลงมาก็คือ จะต้องมาทำงานของตัวเองทำภารกิจของตัวเองพัฒนาโลก ไปสู่การเลื่อนระดับไปสู่5มิติหรือพอโลกเลื่อนระดับแล้วคนที่เกิดลงมาเด็กสมัยนี้ที่เกิดลงมาเขาต้องพัฒนาโลกไปอีกระดับหนึ่งได้ ประมาณนี้เพราะฉะนั้น เด็กที่เกิดลงมาคุณสังเกตว่าส่วนใหญ่จะจีเนียสกันมากแบบรู้สึกเหมือนเขาเป็นตัวของตัวเองสูงมากนะคะยกตัวอย่างแบบหลานของตูเนี่ย ตูจะรู้สึกเลยว่าเขาเนี่ยมีความคิด มีความเป็นตัวของตัวเองสูงแม้แต่ผู้ใหญ่สอนบางทีเขายังรู้สึกว่าเขายังตั้งคำถามว่าทำไมเราจะต้องฟังสิ่งนี้ทำไมล่ะทำไมคำถามเขาจะเยอะขึ้นแล้วเขาจะรู้สึกว่าเขาต้องเชื่อตัวเองเหมือนเขาเชื่อตัวเองเป็นหลักอะแต่สิ่งที่เขาเชื่อเราฟังดูแล้วว่ามันไม่ผิด แต่ว่าแค่มันเป็นตัวเขาเองที่เราไม่สามารถที่จะ ไปกลบความคิดเขาได้อะ เป็นตัวของตัวเองสูงมากสูงกว่าตู่เนี่ยตู่ว่าตอนที่ตู่เกิดมาเนี่ยพ่อแม่ตู่บอกว่าตู่เป็นคนที่มีตัวเป็นตัวของตัวเองสูง มีความคิดเป็นของตัวเองสูงแต่หลานของตู่เนี่ยเป็นอะไรที่ เวอร์ชั่นที่สูงขึ้นไปอีกอะค่ะเป็นตัวของตัวเองสูงขึ้นไปอีกเพราะฉะนั้น ไอ้ความเป็นตัวของตัวเองของเขาเนี่ยแหละค่ะเราอย่าเพิ่งไปปิดกั้นอะไรที่ไม่ดีก็ค่อยๆปรับจูนเขากำลังฟังเสียงภายในของเขาอยู่ตั้งแต่เกิดตอนเป็นเด็กเนี่ยเขากำลังฟังเสียง Higher Self ของเขาอยู่ เพราะฉะนั้นตู่จะพยายามบอกพี่สาวตู่เสมอว่าอย่าปิดกั้นจินตนาการหรือความคิดของเขาแต่ถ้ามันไม่ดีค่อยๆปรับจูน ค่อยๆตบให้เข้าที่เข้าทาง แต่ว่าอย่าปิดกั้นอย่าแบบว่าบังคับบีบบังคับซึ่งเขาก็โตมาได้ดีแบบนี้ค่ะคือครอบครัวเลี้ยงตู่มาแบบไหนเขาก็เลี้ยงหลานตู่แบบนั้นเพราะตู่รู้ว่าเดี๋ยวอนาคตหลานเขาก็จะมีหน้าที่ของเขาในการที่ เติบโตแล้วเขาจะมาทำงานบนโลกต่อเพราะฉะนั้นเราต้องรักษาความเป็นตัวของเขาเองไว้เนี่ยแหละ ตั้งแต่เด็กแล้วเดี๋ยวโตเนี่ย ปมต่างๆหรือการถูกบีบบังคับต่างๆที่มันเคยเกิดขึ้นวัยเด็กสำหรับเด็กบางคนเนี่ยมันจะน้อยมากๆแล้วอิสระทางความคิดเขาจะเยอะแล้วเขาจะสร้างสรรค์อะไรได้เยอะมากๆเมื่อเติบโตขึ้นนะคะก็ประมาณนี้ แล้วก็ กลับมาในเรื่องของคำถามของภารกิจก็คือ ภารกิจที่คุณทำอยู่มันใช่สิ่งที่ คุณเกิดมาเพื่อทำมันไหมนะคะสิ่งที่ตู่จะให้เช็คก็คือเช็คที่ความสุขนะคะสรุปก็คือเช็คที่ความสุขในชีวิตประจำวันของคุณมันเติมเต็มคุณไหมคุณมีความสุขไหมคุณรู้สึกว่าโดยทุกๆวันคุณอยากตื่นขึ้นมาทำมันหรือเปล่าหรือว่าคุณรู้สึกว่าคุณอยากหาสิ่งอื่นคุณอยากไปทำสิ่งอื่นคุณเบื่อหรือคุณทำสิ่งเนี้ยเพื่อเงินเฉยๆแต่ว่ามันไม่ได้เติมเต็มความรู้สึกของคุณมันจะรู้สึกถ้ามีคนถามตัวว่าเวลาที่ได้ทำภารกิจที่เกิดมาจริงๆมันรู้สึกยังไง บอกเลยว่ามันจะรู้สึกเหมือน fulfill อะเหมือนแบบ เฮ้ยชีวิตเนี้ยฉันไม่ต้องการทำอะไรอย่างอื่นแล้วฉันจะมุ่งทำแต่สิ่งเนี้ยคือมันไม่มีสิ่งอื่นมาทดแทนฉันได้แล้วแล้วตู่ก็เคยถามนักเรียนที่เขาสามารถเข้าภารกิจได้เขาเองก็รู้สึกไม่ต่างกันคือเขารู้สึกว่านี่คือสิ่งที่เขาเกิดมาเพื่อทำมันจริงๆเขารู้สึกเหมือนเขา fulfill เขารู้สึกมีความสุขแล้วเขาก็รู้สึกเหมือน พอเราได้มอบให้คนอื่นอ่ะมันก็รู้สึกมีความสุขมากๆมันรู้สึกว่านี่คือสิ่งที่เขาเกิดมาจริงๆนี่คือ ภารกิจของเขาจริงๆเนี่ยค่ะ แต่ว่าตู่ไม่ได้บอกว่าทุกคนจะต้องไปทำงานเพื่อมอบให้คนอื่นอย่างเดียวนะคะ ไม่ว่าภารกิจตอนเนี้ยงานตอนเนี้ยอาจจะไม่ได้เรียกว่าภารกิจอาจจะเรียกว่างานตอนเนี้ยคุณทำอะไรก็แล้วแต่คุณเป็นฟันเฟืองหนึ่งที่ทำให้โลกหมุนนะคะไม่ว่าคุณจะทำอาชีพอะไรเล็กน้อยแค่ไหน คุณเป็น ตัวสำคัญที่ทำให้โลกนี้สมดุลนะคะ เพราะว่าถ้าขาดอาชีพใดอาชีพหนึ่งโลกนี้มันจะขาดความสมดุลไปเลยเพราะฉะนั้นให้คุณเช็คจากความรู้สึกโดยไม่อ้างอิงจากแหล่งภายนอก โดยที่ไม่ต้องไปถามแหล่งภายนอกหรือว่าไปดูว่าคนอื่นเขาทำอย่างนั้นอย่างนี้กันแล้วทำไมฉันมาทำแค่นี้คุณลองตัดโลกภายนอกออกไปไม่ต้องสนใจว่าคนอื่นเขาจะทำอาชีพทำภารกิจอะไรคุณมองว่าตอนเนี้ยตัวเองมีความสุขกับสิ่งที่ทำไหม ดูว่าตัวเองเนี่ยในทุกวันอยากตื่นขึ้นมาทำมันไหม ลองมองว่าถ้า คุณ ไม่ได้รับเงินจากงานเนี่ยคุณจะอยากทำมันอยู่ไหม นะคะลองดูค่ะลองตั้งคำถามกับตัวเองดูแต่ว่าถามว่าเงินยังจำเป็นไหมจำเป็นคุณยังต้องได้รับเพื่อดำเนินชีวิตต่อเพราะโลกในปัจจุบันนี้ที่เป็นโลกสามมิติ ยัง ดำเนินไปด้วยเงิน นะคะฟันเฟืองของมันยังมีเงินเป็นตัวกลางอยู่แต่เมื่อไหร่โลกเลื่อนระดับมันจะเป็นอีกเรื่องหนึ่งเลยแต่ตอนนี้คุณยังต้องมีรายได้เพื่อยังชีพคุณเพื่อให้คุณเดินต่อไป นะคะแต่เราแค่ไม่ได้ไปโฟกัสว่าเอ้ยฉันจะต้องได้เงินเท่าไหร่ ต้องมากกว่านี้ต้องทำให้มากกว่านี้ต้องไปร่ำรวยฟูฟ่องทุกอย่างนะคะลองดูที่ความสุขก่อนลองเช็คที่ความสุขก่อนบางคนเขารวยมากๆแต่เขาก็ไม่มีความสุขก็มีนะคะ เขาไม่ได้ถูกเติมเต็มโดยชีวิตประจำวันของเขาไม่ได้ถูกเติมเต็มโดยหน้าที่การงานของเขาเขารู้สึกขาดความสุขลองสมดุลทั้งสองอย่างทั้งเงินและความสุขในตัวเอง ได้รับเงินแล้วก็มีความสุขกับงานที่ตัวเองทำ นะคะไม่ต้องสนใจว่าได้น้อยได้มากอะแต่คุณรู้สึกว่าคุณมีความสุขที่คุณได้ทำด้วยอันนี้การเช็คเบื้องต้นว่านี่คือสิ่งที่ฉันเกิดมาเพื่อทำมัน ไม่จำเป็นต้องเป็นภารกิจที่ต้องมาช่วยคนหรือว่าปลุกจิตวิญญาณของคนไม่จำเป็น แต่ว่าเป็นงานที่คุณทำแล้วมีความสุขคุณใช้ชีวิตได้โดยรู้สึกว่ามันเติมเต็มคุณ นะคะประมาณนี้สิ่งที่ตู่อยากจะให้ทุกคนลองไปไกด์ถามตัวเองดูนะคะว่าทุกวันนี้คุณมีความสุขรู้สึกเติมเต็มอยู่แล้วไหมหรืออยากหาสิ่งอื่นอยากพัฒนาตัวเองเพิ่ม อันนี้มันก็จะเป็นเส้นทางหนึ่งที่คุณจะนำคุณไปสู่ภารกิจ อีกภารกิจหนึ่งหรือภารกิจที่แท้จริงของคุณในการเกิดมา มันแล้วแต่คนค่ะก็ลองดูนะคะเผื่อว่าใครที่ตั้งคำถามกับตัวเองอยู่ว่าทุกวันนี้ใช่งานหรือว่าสิ่งที่คุณต้องการทำมาจริงๆหรือเปล่าหรือว่า สิ่งที่เป็นวัตถุประสงค์ในการเกิดมาของคุณจริงๆหรือเปล่าลองกลับไปเช็คตัวเองดูค่ะ โอเคค่ะคลิปนี้ก็ประมาณนี้ค่ะไม่ต้องกังวลเรื่องภารกิจนะคะเมื่อคุณเข้าภารกิจของคุณเองไม่ว่าจะงานอะไรก็ตามแต่ คุณพอคุณมีความสุข มันความสุขของคุณมันจะถูกเติมเต็มภายในตัวคุณจนมันล้นออกไปข้างนอกจนมันสามารถมอบให้คนอื่นได้เองไม่ต้องโฟกัสว่าฉันอยากให้คนอื่นฉันอยากให้คนอื่นฉันอยากทำให้คนอื่นไม่ต้องโฟกัส เติมคุณเองให้เต็มก่อน หาสิ่งที่คุณทำแล้วมีความสุขให้ได้ก่อนเดี๋ยวคุณเต็ม สิ่งต่างๆมันจะมอบให้คนอื่นโดยอัตโนมัตินะคะอย่าโฟกัสที่การที่ว่าคุณจะต้องหาภารกิจที่ช่วยคนอื่นช่วยคนอื่นตลอดเวลาแต่โฟกัสว่า หาภารกิจที่ทำให้ฉันรู้สึกมีความสุข ในทุกวัน ในการที่ฉันได้ทำมันเนี่ยฉันมีความสุขแล้วก็สงบมีความปิติตัวเองมีเปี่ยมล้นในตัวเองมาก แล้วเดี๋ยวมันจะล้นออกไปจนมอบให้คนอื่นได้เองนะคะ โอเคก็ประมาณนี้ค่ะคลิปนี้ขอบคุณทุกคนที่ติดตามรับชมรับฟังมากๆนะคะเป็นกำลังใจให้ทุกคนค่ะขอให้หาเส้นทางของตัวเองเจอถ้าเจอแล้วคุณก็รักษาแล้วก็ทำให้มัน ทำให้ดีที่สุดในทุกวันค่ะมีความสุขในทุกวันที่คุณได้ทำมันนะคะแล้วก็ถ้าใครยังไม่เจอขอให้ได้เจอเส้นทางของตัวเองแล้วก็ทำภารกิจทำสิ่งที่คุณตั้งใจลงมาเกิดเพื่อทำมันได้สำเร็จโอเคค่ะคลิปนี้ไปแล้วค่ะขอบคุณค่ะ